ล่องไพรชุดงาดำตอนที่ห้าน้ำป่า ร้อยเอกเรืองและข้าพเจ้ามองตากัน ขณะนั้นแม้ต่างฝ่ายจะไม่ได้กล่าวอะไรออกมาเลยข้าพเจ้าก็คิดว่าเขารู้ว่าข้าพเจ้ากำลังคิดถึงอะไร วาจาของพระธุดงค์ยังติดอยู่หูเราไม่หายข้าพเจ้ายังจำได้ถึงความรักระหว่างกะเหรี่ยงหนุ่มสองพี่น้องที่มีต่อลูกสาวของหัวหน้าบ้านที่ตนมาพึ่งพาอาศัยอยู่ใหม่ข้าพเจ้ายังจำได้ด้วยถึงการชิงชัยเพื่อครองรักอันรุนแรงของหญิงสาวโฉมงามระหว่างหลานชายของหัวหน้าบ้านกับเจ้าสองหนุ่มคนนั้นซึ่งกล่าวกันว่าหลังจากฆ่าตัวตายแล้วได้กลับชาติมาเกิดเป็นไอ้เก และหญิงสาวโฉมงามมาเป็นนางกะเหรี่ยงสาวลูกหัวหน้าบ้านใหม่ที่อยู่ในความทรงจำของเรามานับแต่แรกเห็นบนฝั่งห้วยเหนือเต็นท์เมื่อปีกลาย นางกะเหรี่ยงสาวซึ่งเสียงเพลงของหล่อนยังสั่นพริ้วอยู่กับสายเลือดของเราผู้ฟังอย่างไม่มีวันที่จะลืมเลือน แต่พระสอูรู้ได้อย่างไรว่าถ้ำที่เราอยู่กันจนปัจจุบันเป็นถ้ำเดียวกันกับถ้ำที่กะเหรี่ยงสองพี่น้องพาลูกสาวของหัวหน้าบ้านมาหลบหนีอาศัยพระสอูรู้ได้อย่างไรว่าครั้งหนึ่ง นาน นานมาแล้วสถานที่นั้นเป็นสมรภูมิแห่งการชิงชัยและนิยายรักอันยืดเยื้อมาหลายยุคหลายสมัยหลายชั่วคนในความดุเดือดและดูดดื่มของมัน พระสอูรู้ได้อย่างไรว่าที่นี่เป็นเรือนตายของสองกะเหรี่ยงหนุ่มและแม่สาวงามคนนั้น ร้อยเอกเรืองเอ่ยขึ้นด้วยเสียงซึ่งบอกความคลางแคลงมากกว่าอัศจรรย์ว่า ทำไมพระสอูถึงรู้เรื่องนี้ อะไรทำให้พระสอูแน่ใจนักหนาว่าคนทั้งสามตายในถ้ำนี้ พระสอูมองดูหน้าข้าพเจ้าตลอดเวลาขณะที่เขาตอบ พวกเราชาวกะเหรี่ยงรู้กันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย คนเล่าคนเดิมตายไปแล้วคนที่ยังอยู่ก็เล่าต่อไปใหม่ อะไรทำให้พระสอูแน่ใจว่าสามคนฆ่าตัวตายในถ้ำนี้ภายหลังที่เห็นว่าไม่มีทางสู้พวกหลานชายหัวหน้าบ้านได้แล้วดูนี่แน่นาย เขาเหยียดมือออกมา ข้าพเจ้ารับสิ่งหนึ่งซึ่งวางอยู่กลางฝ่ามือของเขาขึ้นดูอย่างพินิจพิเคราะห์แล้วก็ถอนใจ สิ่งนั้นเป็นใบมีดซุยอันปราศจากด้ามเก่าคร่ำคร่าเพราะกาลเวลาแต่ยังคงอยู่ในรูปเดิมพอจะสันนิษฐานได้ว่าเป็นฝีมือโบราณมากทีเดียวพระสอูเก็บได้ที่กลางถ้ำเมื่อตะกี้เอง มีดซุยเล่มนี้แหละที่สองพี่น้องฆ่าตัวเองและสาวรักของเขาตาย นายคงจะคิดว่าอาจเป็นมีดของใครที่เข้ามาอาศัยอยู่ในถ้ำนี้ระหว่างเดินทางผ่านไปมาลืมทิ้งไว้ก็ได้ แต่พระสอูแน่ใจจริงๆว่ามันเป็นถ้ำเดียวกันจะเป็นเพราะเคยเห็นในฝันอย่างนายว่าหรืออะไรมาดลใจก็บอกไม่ได้ ร้อยเอกเรืองแลสบตาข้าพเจ้าอีกแต่มิได้พูดอะไรต่อไป มีอะไรบางประการเกี่ยวกับลักษณะของชายหนุ่มผู้นี้ที่ข้าพเจ้าไม่สามารถจะเข้าใจนับแต่แรกรู้จักและออกเดินทางมาด้วยกัน ขณะหนึ่งเขาเป็นคนพูดง่ายตรงไปตรงมาแต่ชั่วขณะต่อไป กลับดูเต็มไปด้วยความลึกลับอย่างแปลไม่ออก ประเดี๋ยวพระสอูเหมือนคนอยู่ในโลกปัจจุบัน และประเดี๋ยวก็เหมือนคนย้อนหลังกลับไปสู่อดีตเมื่อร้อยปีพันปีมาแล้ว บางเวลาดูเหมือนเป็นคนครึ่งหลับครึ่งฝัน ทุกกริยาอาการเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างแช่มช้า แต่บางเวลาก็เต็มไปด้วยความกระปี้กระเป๋า ตื่นตัวเต็มที่ ข้าพเจ้าไม่เคยปรารภความรู้สึกข้อนี้ของข้าพเจ้าให้ใครฟังเลย แม้แต่ร้อยเอกเรืองหรือตะเกิล เราออกเดินทางกันต่อไป ท่ามกลางกลุ่มหมอกที่ลงหนา และอากาศที่เย็นจัดของเช้าวันรุ่งขึ้น ภายหลังจากการฝังศพส่างแกลผู้เคราะห์ร้ายไว้เป็นผีเฝ้าถ้ำนั้น สิ่งที่ข้าพเจ้าอดรู้สึกประหลาดใจไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ นับแต่ระลึกถึงประวัติของถ้ำที่เราพักแรมคืนนั้นได้ พระสอูก็หมดความสงสัยพวักพวนอีกต่อไป ถึงทิศและทางที่เขากำลังพาเราเดินอยู่ ข้าพเจ้าเองรู้สึกมากว่าจะแลเห็นด้วยตา ว่าภูมิประเทศถัดจากถ้ำนั้นไปลาดต่ำลงทุกที บางครั้งดูเหมือนเราเดินอยู่ในระหว่างช่องเขาแคบซึ่งสองฟากข้างเป็นหน้าผาชัน เย็นชื้นไปด้วยละอองหมอก ซึ่งปกคลุมอยู่หนาทึบ จนกระทั่งราวเที่ยงวันเศษ แสงสว่างของพระอาทิตย์จึงเริ่มฉาย เราปลงหาบและหุงหาอาหารกลางวันเสร็จ หมอกบางๆที่ยังปกคลุมอยู่บางตอนก็อันตรธานไปสิ้น อากาศที่อบอุ่นเริ่มร้อนอ้าวยิ่งขึ้นทุกที ระหว่างที่เรากำลังกินอาหารอยู่ พระสอูซึ่งหายไปนับแต่วินาทีแรกที่เราปลงหาบลงพักก็กลับมา สีหน้าของเขาไม่บอกความรู้สึกอะไรเลย ขณะที่นั่งลงเช็ดเหงื่อและเอ่ยขึ้นว่า อากาศอย่างนี้ น่ากลัวฝนจะตกใหญ่ พระสอูอยากให้รีบเดินทางออกไปให้พ้นหุบเขานี่เหลือเกิน ตะเกิลซึ่งกำลังเปิบข้าวเคี้ยวตุ้ยๆอยู่ ได้ยินก็หันหน้ามา แกพยายามกระเดือกกลืนลงไป แล้วก็ส่งภาษาพื้นเมืองกันอย่างเร่าร้อน สักครู่จึงหันมาหาข้าพเจ้าและร้อยเอกเรือง เอ่ยด้วยเสียงแสดงความวิตกว่า พระสอูเกรงว่า แต่ฝนตกลงมาก่อนเราพ้นออกไปจากหุบเขา จะข้ามช่องเขากันลำบาก ไหนจะทากไหนจะลื่น ไหนจะไม่ทันรอยไอ้งาดำ ข้าพเจ้าวางชามข้าวทันที ทวนคำด้วยความตื่นเต้นซึ่งบังคับไว้ไม่อยู่ ไอ้งาดำ ทำไมไม่บอกว่านี่เรากำลังตามรอยไอ้งาดำ พระสอูว่า เรายังไม่ได้ติดตามรอยมันนาย แต่ไอ้งาดำ เมื่อคืนวานลงกินโป่งที่ไหล่เขาข้างหน้าโน้น พระสอูเพิ่งพบรอยมันเมื่อตะกี้ เห็นยังไกลเกินที่จะบอกนาย ข้าพเจ้าพูดต่อ งั้นก็เร็วเข้าเถอะคุณเรือง ตายละ เรามาเสียเวลานั่งกินข้าวกันอยู่ได้ ทั้งๆที่รอยไอ้งาดำอยู่ข้างหน้านี้เอง พระสอูว่า อย่าเพิ่งใจร้อนไปนาย รอยไอ้งาดำไม่ไปไหน มันยังอยู่ที่โป่งนั่นเอง ถูกละ รอยมันยังอยู่แต่ตัวละไปไหนฉันต้องการพบตัวไอ้งาดำสำหรับจะยิงสำหรับจะถ่ายรูปหรือเพียงเห็นเป็นขวัญตาเฉยๆไม่ทำอะไรมันไม่ใช่อยากพบแต่รอยซึ่งไม่มีอะไรยืนยันว่ามันเป็นของไอ้งาขาวหรือไอ้งาดำ พระสอูกล่าวว่าร้อยทั้งร้อยพันทั้งพันเห็นมันที่ไหนจำได้ถึงจะปนอยู่ในรอยตีนช้างทั้งโขลงใจเย็นๆไว้นายพระสอูรู้หรอกว่าทำอย่างไรถึงจะให้นายได้เห็นไอ้งาดำสีหน้าและน้ำเสียงซึ่งบอกความมั่นใจของเขาทำให้ข้าพเจ้าไม่สามารถจะกระทำอะไรลงไปอย่างอื่นได้นอกจากเชื่อฟังเราเร่งเดินทางตามที่เขาบอกราวครึ่งชั่วโมงต่อมาเมื่อถึงไหล่เขาริมทางข้างหน้าแห่งหนึ่งพระสอูให้พวกลูกหาบล่วงหน้าไปก่อนเขาเองพาร้อยเอกเรืองและตะเกิลแวะเข้าไปที่โป่งแห่งนั้นชี้ให้ดูรอยเท้าอันเกลื่อนอยู่ตามปลักตอนล่างและรอยปลายงาที่ปรากฏอยู่ตามผนังโป่งตอนบนพึมพำว่าดู นาย นั่นแหละรอยไอ้งาดำไม่มีช้างอื่นเข้ามาปะปน เราสามคนกรากเข้าไปที่รอยเหล่านั้นและลองใช้เท้าวัดคำนวณดูอย่างคร่าวๆ ข้าพเจ้าเคยเห็นรอยเท้าช้างที่นับว่าใหญ่มาก็มากแล้วแต่ยังไม่ปรากฏว่ารอยใดจะใหญ่ใกล้เคียงเท่ากับรอยเท้าช้างตัวนี้ พิจารณาตามอัตราส่วนที่คำนวณกัน ความสูงที่ช่วงไหล่ของมันอาจถึงสิบสองฟิตและอาจสูงกว่านั้นในขณะเดียวกันจากรอยที่มันทิ้งไว้ด้วยการประลองงาตะเกิลซึ่งมีความชำนาญพอใช้ในการสังเกตลักษณะและนิสัยสัตว์บอกว่า ถ้าเป็นรอยไอ้งาดำจริงช้างตัวนี้งาหักข้างหนึ่ง พระสอูว่า นายรู้แล้วว่าไอ้งาดำงาหักข้างหนึ่ง ร้อยเอกเรืองบอกถูกของพระสอู ข้าพเจ้าก้มลงพิจารณาตามพื้นดินที่รอยเท้าของมันปรากฏอยู่อีกครั้งพลางพึมพำว่า อย่างช้าไม่เกินคืนวานอย่างเร็วเช้าวันนี้เองเราน่าจะลองพยายามติดตามมัน บางทีจะทันตอนหยุดหากินในวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้ พระสอูสั่นศีรษะไปมาช้าๆพูดด้วยเสียงใคร่ครวญว่า ใจเย็นๆไว้ดีกว่านายพระสอูรู้จักนิสัยไอ้งาดำดีพระสอูติดตามล่ามันมาหลายปี ป่ากี่ป่าที่มันหากินโป่งกี่โป่งที่มันลงพระสอูรู้หมด ออกจากโป่งนี้แล้วไอ้งาดำจะไม่หยุดที่ไหนนายตามไปกี่วันกี่วันจะยังไม่เจอ รอไว้จนกว่าจะได้เวลาพระสอูจะบอกเองว่าทำอย่างไรจะได้เจอไอ้งาดำ อีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้าต้องตามใจเขาเราเดินเลียบฝั่งลำธารตามทางด่านและรอยเท้าช้างตัวนั้นไป ช่วงเวลาไม่ช้าไม่นานก็ทันกับพวกลูกหาบซึ่งหยุดพักคอยเราอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ถัดจากนั้นไปไม่อีกกี่กิโลเมตรไอ้งาดำก็แยกขึ้นเชิงเขาแห่งหนึ่งซึ่งทั้งสูงและชัน ข้าพเจ้ารู้ดีว่าในภูมิประเทศเช่นนั้นเราไม่มีโอกาสเลยที่จะตามรอยไอ้งาดำ กำลังที่ยืนดูอยู่นั่นเองตะเกิลเอื้อมมือมาสะกิดข้าพเจ้าชี้ให้ดูยอดเขาข้างขวาห่างจากที่เราอยู่ออกไปห้าร้อยเมตรและบอกว่า เห็นอะไรไหมนาย ข้างก้อนหินใหญ่ๆเลยสลัดไดต้นนั้นไปนิดเดียว ข้าพเจ้าเหลียวไปดูตามมือแกชี้อยู่เป็นนานก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติจึงสั่นศีรษะ เสียงพระสอูหัวเราะเบาๆอยู่ข้างหลังว่า กวางตัวนั้นถนัดใจทีเดียวนายได้เนื้อสดสักมื้อพวกลูกหาบจะมีกำลังเดินทางดีขึ้นอีกเป็นกอง ข้าพเจ้ามองเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เห็นจวนจะเรียกหากล้องส่องทางไกลจากลูกหาบที่สะพายอยู่แล้วก็พอดีร้อยเอกเรืองเอ่ยขึ้นว่า ตะเกิ้ลเห็นยิงเองก็แล้วกันนี่ตะเกิ้ลสั่นศีรษะพยายามยกมาลิเคอร์ หกจุดห้า มอมอ ที่ข้าพเจ้าให้แกสะพายไว้เป็นประจำเล็งอย่างไม่แน่ใจแล้วก็ลั่นไก แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากเสียงระเบิดก้องเท่านั้นแกพยายามทำท่าเล็งต่อไปแต่คราวนี้ไม่ยอมทำอะไรอีกนอกจากลดปืนลงพลางถอนใจ ไอ้กวางบ้านั่นยังยืนเฉยอยู่นายอย่าว่าแต่กวางตัวนั้นถึงก้อนหินใหญ่เท่าบ้านตะเกิ้ลก็ยิงผิดได้นายยิงดีกว่า ระยะห้าร้อยเมตรแม้ปืนที่ติดกล้องและสำหรับกวางบางทีก็ไกลเกินไป เสี่ยงต่อการผิดได้ง่ายเท่ากับการถูกน้อยเหลือเกินอยู่แล้วถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็อยากจะลองแต่ห้าร้อยเมตรที่มองไม่เห็นกวาง อย่างเดียวที่คนเราจะยิงถูกก็มีแต่ภูเขาหรือท้องฟ้าข้าพเจ้าบอกตะเกิ้ลไปตามนั้นเสียงร้อยเอกเรืองเอ่ยขึ้นว่า งั้นพระสอูเห็นทำไมไม่ให้พระสอูลอง จริงตะเกิ้ลส่งปืนให้พระสอูลองข้าพเจ้าว่า ตะเกิ้ลมองดูยอดเขาลูกนั้นพลางสั่นศีรษะอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะส่งปืนให้หนุ่มกะเหรี่ยงคนนำทาง พระสอูรับปืนกระบอกนั้นไปอย่างปราศจากความตื่นเต้นหรือกระตือรือร้นอะไรเขาไม่ได้ออกตัวหรือแสดงความห่วงใยอะไรทั้งสิ้นนอกจากยกมาลิเคอร์ขึ้นประทับบ่าหรี่ตาซ้ายแล้วก็หยุดหายใจนิดหนึ่งต่อมาเสียงปืนก็ดังสนั่น ขณะนั้นเองข้าพเจ้าจึงเห็นกวางตัวนั้นเป็นครั้งแรกเมื่อมันกลิ้งตามไหล่เขาซึ่งปกคลุมไปด้วยหญ้าอ่อนตรงนั้นลงมา สายตาพระสอูนับว่าดีอยู่แล้วแต่ฝีมือในการยิงของเขานับว่าเป็นหนึ่งไม่มีสองทุกคนมองตามร่างของมันจนกระทั่งลงมาหยุดที่เชิงเขาครั้นแล้วพวกลูกหาบก็วางกระพอ วิ่งส่งเสียงด้วยความยินดีตรงไปที่ที่กวางนอนตาย ตะเกิ้ลทรุดตัวลงนั่งแปะกับพื้นดินพลางส่ายหน้าเหมือนกับเห็นปาฏิหาริย์อันเหลือเชื่อแกพึมพำเบาๆว่า เมื่อตะเกิ้ลยังหนุ่มยิงนกที่กำลังบินหมายหัวได้หัวหมายตาได้ตา เดี๋ยวนี้ตะเกิ้ลแก่เกินไปแล้วยิงกวางแค่นี้ก็ผิดได้ชิชิมือน้อมือตาน้อตา พระสอูว่าอย่าไปเสียใจเวลาพระสอูแก่เหมือนตาคงมาแค่นี้ไม่ไหว เมื่อกี้ตายิงสูงไปพระสอูตั้งใจยิงรักแร้แดงแต่มันบังเสียเลยต้องยิงก้านคอร้อยเอกเรืองหันมาสบตาข้าพเจ้าเราต่างอ่านความในใจของกันและกันออกแต่ก็ไม่ได้พูดหรือแสดงกริยาอะไรออกมาให้ปรากฏ การยิงได้ผลในระยะไกลถึงเพียงนั้นก็นับว่ามหัศจรรย์พออยู่แล้ว ที่จะให้ถึงกับหมายไหนได้นั่นออกจะเป็นปาฏิหาริย์เกินไป แต่ทันใดที่พวกลูกหาบหามกวางตัวนั้นกลับมา กระสุนหัวอ่อนของมาลิเคอร์ หกจุดห้า นัดนั้นเข้ากระดูกก้านคอพอดีนั่นนับว่าเป็นการยิงอย่างปาฏิหาริย์แน่และข้าพเจ้าก็ออกปากสรรเสริญเขาไปด้วยความจริงใจตามนั้นพระสอูหัวเราะเบาๆในลำคอขณะที่ตอบว่ายังก่อนนายถ้ามือพระสอูเก่งจริงยิงไอ้งาดำใกล้กว่านี้หลายครั้งหลายสิบเท่าคงไม่ผิดไปได้กวางตัวนั้นทำให้เราเสียเวลาไปเกือบชั่วโมงในการแล่เนื้อมันแต่ทันใดที่เสร็จเรียบร้อยและเริ่มออกเดินทางต่อนั่นเองเสียงฟ้าที่ร้องมาแต่ไกลและแสงแดดที่ค่อยๆหายไปเป็นลำดับเพราะกลุ่มเมฆที่ลอยมาบดบังทำให้พระสอูต้องหยุดหันหน้ากลับมาบอกเราด้วยเสียงอันแสดงความกังวลว่าถ้าจะข้ามช่องเขาไม่ทันเสียแล้วล่ะนายพระสอูคิดว่าเสียเวลาพักอยู่ข้างล่างนี้ดีกว่าจะขึ้นไปติดอยู่บนโน้นจนกว่าฝนจะหายไม่มีฟืนจะก่อไฟไม่มีอะไรจะกินเมื่อตกอยู่ในถิ่นแปลกและท่ามกลางดินฟ้าอากาศซึ่งชั่วชีวิตไม่เคยได้ผ่านมาเลยเช่นนี้เป็นธรรมดาอยู่เองที่อีกครั้งหนึ่งเราจะต้องคล้อยตามคำแนะนำของพระสอูตามคำบอกเล่าของเขาเวลานั้นยังอยู่ห่างจากช่องเขาที่จะข้ามอีกหลายกิโลเมตรขณะเดียวกันเสียงฟ้าลั่นและสายฟ้าแลบก็ถี่ขึ้นเป็นลำดับพร้อมกับลมเย็นที่เริ่มพัดแรงแสดงว่าได้ตกแล้วแต่ไกลการเดินทางต่อไปในสภาพของดินฟ้าอากาศเช่นนั้นไม่เป็นการฉลาดเลยข้าพเจ้าจึงสั่งให้ปลงหาบตั้งเต็นท์ลงบนเนินสูงแห่งหนึ่งซึ่งนอกจากจะอยู่เหนือฝั่งลำธารเป็นการสะดวกแก่การอาบกินแล้วยังอยู่ในกำบังทางลมเป็นอย่างดีอีกด้วยลูกหาบหลายคนช่วยตะเกิลเร่งหุงหาข้าวปลาอาหารพอกินกันเสร็จยังไม่ทันเก็บภาชนะดีฝนก็เริ่มโปรยเม็ดชั้นแรกอย่างกระปิบกระปอยเหมือนเยี่ยวจักจั่นก่อนสักครู่ก็ประดังลงมาอย่างลืมหูลืมตาไม่ขึ้นอากาศที่อบอ้าวอยู่เมื่อสักครู่เปลี่ยนเป็นเย็นชื้นยิ่งใกล้ค่ำเข้าไปเพียงใดก็ยิ่งลงหนักจนรู้สึกเหมือนท้องฟ้ารั่วราวกับจะไม่มีเวลาหยุดระหว่างที่เรานั่งจับเจ่าอยู่ด้วยกันในเต็นท์ใหญ่มองผ่านแสงโคมรั้วออกไปสู่ความมืดและเสียงสนั่นหวั่นไหวของสายฝนที่ตกอยู่ภายนอกนั่นเองร้อยเอกเรืองเอ่ยขึ้นด้วยเสียงวิตกว่าถ้ามันเล่นเราสักสามวันสามคืนจะทำอย่างไรกันนี่ตะเกิลซึ่งนั่งงอก่ออยู่ในกองผ้าผวยถัดไปพึมพำด้วยเสียงสั่นว่าอย่าพูดให้ใจเสียนายฝนยิ่งตกหนักตะเกิลยิ่งคิดถึงยายพระสอูว่าฝนใหญ่ยังไม่มาจนกว่าจะถึงกลางเดือนหน้าฝนอย่างนี้มีตกเสมอไม่เท่าไหร่ก็หายทุกร้อนไปทำไมฝนตกนอนสบายตะเกิลซุดคางลงระหว่างเข่าเพื่อให้หายสั่นและบ่นอู้อี้ต่อไปว่าฝนไม่มีเมียไม่รู้หรอกว่าฝนตกนอนทรมานอย่างไร แต่หลายชั่วโมงผ่านไป จนกระทั่งเกือบเที่ยงคืนพวกลูกหาบหลับนอนไปตามๆกันแล้วฝนก็ยังไม่แสดงทีท่าว่าจะหยุด หรือเพียงแต่ซาเม็ดได้ง่ายๆมันยังคงตกจักจักอยู่ต่อไปอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ไม่มีหนักไม่มีเบาจนข้าพเจ้าแน่ใจว่าอย่างไรเสียก็คงตกยันสว่างแน่จึงล้มตัวลงนอนเพื่อพักผ่อนให้คุ้มกับเวลาที่เสียไปในคืนก่อนและความเหน็ดเหนื่อยที่ได้รับตลอดวันนี้ นิ่งฟังเสียงฟ้าที่คำรามอยู่ไม่ขาดระยะ และเสียงน้ำในลำธารซึ่งไหลแรงเหมือนเทออกจากกระบอกแล้วก็คิดวาดภาพถึงอุปสรรคที่จะต้องเผชิญในการเดินทางต่อไป จนกระทั่งง่วงงุนตาหลีปรือจะหลับมิหลับแหล่นั่นเองก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นด้วยเสียงครืนดังสนั่นฉันแรกเข้าใจว่าเป็นเสียงฟ้าร้องแต่ต่อมาก็แน่ใจว่าไม่ใช่เสียงนั้นดังเหมือนรถไฟที่เพิ่งจะออกจากสถานีระคนกับเสียงของหินใหญ่น้อยที่ถูกระเบิดทลายกลิ้งลงมาจากหน้าผาสูงหรือเสียงพายุใหญ่ในท่ามกลางเสียงฝนที่ซัดสาดไม่ขาดสายเช่นนั้นข้าพเจ้าไม่อาจสันนิษฐานได้ว่ามันเป็นเสียงอะไร กำลังลังเลใจอยู่นั่นเองพัสอูซึ่งคงจะตื่นและนอนนิ่งฟังอยู่นับแต่แรกแล้วก็กระโดดลุกขึ้นร้องบอกพวกลูกหาบเป็นภาษาเขาเร็วปรือจนข้าพเจ้าซึ่งแม้จะพอรู้บ้างฟังไม่ทันว่าเขาพูดอะไร ในเวลาเดียวกันนั่นเองตะเกิลก็ปราดมาที่เตียงผ้าใบของข้าพเจ้ากับร้อยเอกเรือง เร็วเข้าเถอะนายแกละล่ำละลักอย่ามัวห่วงเก็บอะไรนอกจากของจำเป็นจริงๆอย่าเป็นห่วงถึงใครนอกจากชีวิตของนายเองตะเกิลกับพัสอูและลูกหาบพวกเราเอาตัวรอดได้ทั้งนั้น ร้อยเอกเรืองว่าอะไรกันตะเกิล ช้างมาหรือฟ้าถล่มแผ่นดินทลายตะเกิลว่าตะเกิลไม่ใช่กระต่ายตื่นตูมพัสอูเขาบอกว่าน้ำป่ามา วาจาของแกทำให้ข้าพเจ้าเพ่นแผลวลงจากเตียงนอนผ้าใบโดยไม่ทันรู้ตัว อะไรทำให้ข้าพเจ้ามึนงงไปจนจำเสียงเช่นนั้นไม่ได้ทั้งทั้งที่เคยพบและผ่านมันอย่างแทบเอาชีวิตไม่รอดหลายครั้งแล้ว คิดไม่ถึงและบอกไม่ถูกสัญชาตญาณมากกว่าการตัดสินใจบังคับให้ข้าพเจ้าคว้าปืนไรเฟิลคู่มือซึ่งวางอยู่ข้างๆตัวขึ้นมาถือไว้พลางกระโดดเข้าไปที่ย่ามหลังอีกใบหนึ่งซึ่งแขวนไว้ที่หลักเหนือหัวนอนขณะนั้นเองภูเขาลูกแรกก็กลิ้งเต็นท์ของเรา แม้ว่ามันจะเป็นภูเขาน้ำแทนที่จะเป็นภูเขาหินอย่างน้อยที่สุดเสียงอึกกระทึกกึกก้องและความแรงในการปะทะของมันก็น่ากลัวไม่น้อยไปกว่ากัน ความจริงนั้นข้าพเจ้าคิดว่าได้ถูกบดขยี้แหลกไปในพริบตาโดยไม่ทันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแก่ตัวบางทียังจะดีเสียกว่าถูกมันกระแทกกระเด็นไปทั้งเต็นท์ทั้งคนเหมือนถูกยักษ์จับโยนอย่างสุดเหวี่ยงลงไปสำลักอยู่ใต้น้ำในลำห้วยเช่นนั้น สัญชาตญาณอีกเหมือนกันทำให้ข้าพเจ้ากำมือทั้งสองแน่นไม่ยอมปล่อยทั้งปืนและย่ามที่กำลังถืออยู่ ฉะนั้นจึงไม่มีโอกาสที่จะยึดอะไรไว้ได้ปล่อยให้ตัวถูกกระแสอันแรงของมันพัดกลิ้งหลุนๆไปภายใต้พื้นน้ำอันเย็นเฉียบกระทบกับสิ่งโน้นโดนกับสิ่งนี้จนสุดวิสัยที่จะกลั้นใจอยู่ได้ก็ถีบทะลึ่งขึ้นมาเต็มที่สายฝนที่ตกกระหน่ำซัดลงมาบนดวงหน้าและศีรษะของข้าพเจ้าจะแลไปทางไหนก็เห็นแต่ความมืดทุกหนทุกแห่ง รอบกายมีแต่เสียงสนั่นหวั่นไหวอันเกิดจากฟ้าร้องเสียงลมพัดและเสียงของกระแสน้ำที่ปะทะต้นไม้และฝั่งห้วยด้วยความเป็นห่วงร้อยเอกเรืองตะเกิลและพระสอูถึงขนาดข้าพเจ้าตะโกนเรียกชื่อคนเหล่านั้นเสียสุดเสียงแต่ไม่มีใครขานตอบทำให้ยิ่งตกใจหนักขึ้น ครั้งหนึ่งเมื่อถึงน้ำตื้นพอจะหยั่งถึงพยายามตะเกียกตะกายยืนได้อยู่ในพริบตาหนึ่งพอร้องเรียกชื่อร้อยเอกเรืองได้คำเดียวก็ถูกคลื่นก้อนหนึ่งพัดล่องต่อไปราวสิบนาทีเต็มๆข้าพเจ้าผลุบผลุบโผล่โผล่อยู่ตามกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากปราศจากสติปัญญาที่จะแก้ไขอะไรและปราศจากกำลังกายที่จะโต้ภูเขาน้ำที่ทยอยกระหน่ำลงมาตามลำธารจากที่สูงได้ ร่างกายพกช้ำไปเพราะกระทบกับกิ่งไม้และแง่หินนับครั้งไม่ถ้วนจนจวนจะทอดอาลัยในชีวิตและคิดตกลงใจปล่อยทิ้งปืนและย่ามให้หลุดมือก็พอดีสัมผัสกับแขนเล็กๆแต่แข็งแรงข้างหนึ่งยื่นออกมาโอบบั้นเอวของข้าพเจ้าไว้ ในท่ามกลางเสียงกึกก้องของกระแสน้ำความมืดและฟ้าที่คำรามมาแต่ไกลข้าพเจ้าได้ยินเสียงตะเกิลหนักแน่นปลอบโยนและแผ่วเบาดังขึ้นใกล้ๆหูว่า ตะเกิลอยู่ที่นี่แล้วนายใจดีๆไว้อย่างไรเสียเถาวัลย์ใหญ่นี่คงไม่ขาดไปได้ เสียงของแกเหมือนผู้ใหญ่ปลอบเด็ก ถึงกระนั้นมันก็เป็นเสียงที่ไพเราะที่สุดสำหรับหูของข้าพเจ้าในขณะนั้น ข้าพเจ้าส่งย่ามหลังให้แกพลางตะเกียกตะกายขึ้นไปนั่งอยู่บนโค้งของเถาวัลย์ซึ่งเรื่อยๆน้ำ หอบหืดอยู่พักใหญ่จึงมีแรงพอที่จะพูดออกมาได้ ไม่พบคุณเรืองกับพระสอูบ้างหรือตะเกิล ตะเกิลจะมองเห็นอะไรในความมืดอย่างนี้นอกจากยายทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลากระทันหันเหลือเกินจนเตรียมตัวไม่ทัน เรานั่งคางสั่นเพราะความหนาวกันอยู่เช่นนั้นด้วยความวิตกถึงคนอื่นๆโดยไม่มีทางจะรู้ได้ว่าใครอยู่และใครตายจนกระทั่งอีกสามชั่วโมงผ่านไปเสียงฝนเสียงฟ้าเสียงพายุเงียบสนิทน้ำก็เริ่มลดและนาฬิกาข้อมือพรายน้ำของข้าพเจ้าบอกว่าใกล้รุ่งสางตะเกิลซึ่งนั่งสับประงกหลับๆตื่นๆอยู่สะดุ้งขึ้นทั้งตัวเอื้อมมือมาจับแขนข้าพเจ้าไว้แน่นนิ่งฟังอยู่สักครู่จึงกระซิบด้วยเสียงกระเส่ากระเส่าว่า ได้ยินเสียงนั้นหรือเปล่านาย ฟ้าร้องหรือไอ้น้ำบ้านั่นไหลบ่ามาใหม่ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมได้เมื่อพบกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ยักษาต้องขอตัวอำลาไปก่อนแล้ว ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วย ใครยังไม่เคยกด subscribe ก็กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูง ขออำลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับ